สวัสดีค่ะ วันนี้ลิจะพาทำยาดมสมุนไพรความหอมจากธรรมชาติ เป็นการนำสมุนไพรแห้งที่มีกลิ่นหอมเย็นสดชื่น จะใช้สมุนไพรแห้งตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะคะ วิธีการทำยาดมสมุนไพรก็คือการหมักสมุนไพรแห้งที่มีกลิ่นหอม เป็นการหมักสมุนไพรด้วยน้ำมันหอมระเหย น้ำมันหอมระเหยเป็นตัวที่ช่วยดึงสารสำคัญ แล้วก็กลิ่นของสมุนไพรออกมาค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูส่วนผสมของยาดมสมุนไพรกันนะคะ สำหรับถ้วยนี้ก็เป็นเปลือกสมุลแว้ง ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเรียกถูกหรือเปล่า ก็ลองไปค้นหาชื่ออีกทีนึงนะคะ เปลือกสมุลแว้งได้มาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำมาทุบให้มันเป็นชิ้นเล็ก สำหรับถ้วยนี้ก็เป็นดอกจันค่ะ อันนี้ก็เป็นอบเชยแบบที่ทำพะโล้ค่ะ ก็เป็นแบบนี้เนาะ เราก็นำมาทุบให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ สำหรับถ้วยนี้ก็เป็นโป๊ยกั๊กค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ที่อยู่ในเครื่องเทศนะคะ นำมาทุบ ให้ทุบแบบนี้เลยนะคะ ทุบสมุนไพรให้ ให้พอแตกนะคะ ไม่ต้องถึงกับละเอียด อันนี้ก็เป็นพริกไทยดำ โกฐสอ โกฐสอก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อได้มาเราจะมาตัดด้วยกรรไกรก็ได้ หรือว่าจะใช้นิ้วเนี่ยแหละค่ะ ช่วยบีบ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สำหรับถ้วยนี้ก็เป็นกานพลู สำหรับถ้วยนี้ก็เป็นใบกระวานค่ะ ใบกระวานก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ได้มาแล้วก็นำมาฉีกให้เป็นแบบนี้เนาะ สมุนไพรที่ใช้ในวันนี้มีทั้งหมด แปด ชนิด ใจจริงตั้งใจจะใช้สมุนไพร เก้า ชนิดค่ะ ตัวที่เก้าเนี่ยก็จะเป็นลูกกระวาน แต่ว่าหาแล้วมันไม่ได้นะคะ ก็เลยเอาเท่าที่มีก่อน แต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้สมุนไพรตามสูตรนี้ทั้งหมด ก็ให้เราเลือกใช้สมุนไพรเท่าที่เราสะดวกหาง่าย แต่อย่างน้อยก็ต้องใช้สมุนไพรที่มีกลิ่นหอม สองถึงสาม ชนิดขึ้นไปนะคะ สำหรับตัวน้ำมันหอมระเหยที่เราจะใช้ในการหมักสมุนไพรเมนทอน การบูร อันนี้ก็เป็นพิมเสน แล้วก็เป็นน้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัสค่ะ เป็น essential แท้ เมนทอน การบูร พิมเสนลี่จะใช้อย่างละ สามสิบ กรัมนะคะตอนที่นั่งทำตอนนี้กลิ่นของสมุนไพรหอมมากเลยค่ะ ก็คนส่วนผสมที่อยู่ในนี้ให้ละลายค่ะ ละลายมากที่สุดเลยนะคะ แต่ถ้าละลายไม่หมดก็ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงที่เราหมัก สมุนไพรไว้เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็ละลายไปเองนะคะ เพราะว่า ส่วนผสมที่ทั้งสามอย่างนี้คือเขาจะทำละลายในตัวนะคะ เราก็นำสมุนไพรที่เราเตรียมไว้นะคะ ผสมรวมกันในนี้ ถ้าเป็นเปลือกแข็งๆชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ปกติเราจะต้องใช้โกร่งบดยาหรือว่าค่ะที่เป็นครกหินนะคะ ช่วยบดสมุนไพรให้พอแตกเนาะ ก็คือบดให้มันเข้ากันนะคะ ไม่ถึงกับว่าจะต้องละเอียด อย่างกานพลูเนี่ยลี่จะไม่ได้บดค่ะ เพราะว่ามันจะดูไม่สวยงามเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ใส่ดอกจันลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นโกฐสอ เป็นสมุนไพรแห้งที่มีกลิ่นหอม ก็ใช้ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป ไม่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอ่อได้ทั้งหมดเก้าอย่างตามนี้นะคะ ใบกระวานลี่ใช้สิบกรัมนะคะ แต่ว่าสมุนไพรตัวอื่นนะคะลี่จะใช้ยี่สิบกรัมนะคะ เมนทอลการบูรพิมเสนเมื่อนำมาละลายรวมกันแบบนี้ก็จะเรียกว่าพิมเสนน้ำนะคะ เมื่อเราคลุกสมุนไพรเข้ากันดีแล้วเราก็จะเอาพิมเสนน้ำราดลงไปในนี้แล้วก็ราดลงไปเลยเนาะ เห็นเป็นเม็ดๆเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะละลายไม่หมดช่วงที่เราหมักค่ะ ยังไงก็เขาจะละลายไปเองค่ะ เพราะว่าเมนทอลการบูรพิมเสนเนี่ยเขาจะทำละลายตัวตัวเขาเองนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ ที่ลี่ได้หมักก่อนหน้านั้นนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เมื่อเราคลุกเข้ากันดีแล้วก็นำใส่ขวดโหลไว้เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้เนาะ แล้วจะหมักอย่างน้อยก็เจ็ดวันค่ะ เอ่อ ที่เราเห็นว่าพิมเสนหรือว่าการบูรเนี่ยละลายไม่หมดก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ช่วงที่เราหมักเดี๋ยวเขาก็จะละลายไปเองค่ะ ต้องหมักอย่างน้อยเจ็ดวันค่ะ เพื่อที่ว่าให้ เอ่อพิมเสนน้ำ เป็นตัวที่ช่วยดึงสารแล้วก็กลิ่นจากสมุนไพรนะคะ แต่ที่จริงพรุ่งนี้ก็คือเราก็สามารถนำมาใช้สูดดมได้เนาะ แต่ว่า ถ้าเราหมัก หมักนานเท่าไหร่ กลิ่นของตัวยาก็จะแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปิดฝาหมักไว้เจ็ดวันเนาะ สำหรับตัวที่หมักแล้วเราก็สามารถนำบรรจุใส่ขวดได้เลยค่ะ ตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆ สามารถตักใส่ขวดแบบนี้ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตั้ง ตั้งหมักไว้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ประมาณเจ็ดวัน แต่นี่คือรีทำได้ประมาณ สองวันแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นขวดขนาดสามสิบกรัมนะคะ เมื่อคืนใส่ขวดเล็กแบบนี้ตั้งเปิดฝาทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ ตรงหัวนอนทำให้หลับสบายทั้งคืนเลยค่ะ เราจะใส่ตะข่ายไว้ด้านบนก็ได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าลิไม่มีตะข่ายนะคะ ลิทำเป็นแนวทางให้ดูก่อนนะคะ เราสามารถไปพลิกแพลงแบบปรับสูตรได้ค่ะ สมุนไพรก็ใช้เท่าที่เรามีเท่าที่หาได้เนาะ เรื่องของกลิ่นหอมก็สามารถปรับลดอัตราส่วนได้ตามใจชอบเลยค่ะ ให้เป็นเอกลักษณ์เป็นสไตล์ของเราได้เลย สำหรับวิธีการทำยาดมสมุนไพรก็เสร็จแล้วนะคะ